ใครที่ไม่เคยได้ยินมั้งคะ เดี๋ยวมีรางวัลให้ <laughs> ก็สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้ว หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ย อันนี้ภาพล่าสุดเลยนะคะ เมื่อวานก็มีท่านอนุทินชาสมรรถนะของตัวเองในการที่จะทำงาน และแน่นอนค่ะ สิ่งที่เป็นอาชีพที่โดยส่วนตัวเนี่ย รองเอ๋เนี่ย ภูมิใจมากส่วนมากทุกคนในวงการก็จะเรียกรองเอ๋นะคะ จะคุ้นเคยนิดนึง เอ่อรองเอ๋จะแนะจะบอกได้เลยว่าอาชีพนายหน้าเนี่ยเป็นอาชีพที่สุดยอดจริงๆ ถ้าใครสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องที่จะใครก็ได้ คือเป็นได้ไหมเป็นได้ แต่จะประสบความสำเร็จเนี่ยได้ไหมเนี่ยยากนะคะ เพราะจริงๆแล้วตัวตัวเอ๋เองเนี่ย พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาหลายครั้งอยากจะเป็นนายหน้า เรียนรู้กับเพื่อนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เขาก็ฝากขายโน่นขายนี่ แต่จริงๆเราพยายามบอกกับถามอุ้มอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ะ พี่จะทำยังไง พี่อยากขายได้สักแปลงหนึ่งอะ อยากจะมี อยากจะมีค่านายหน้าที่ถูกกฎหมายว่าหักเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วลดทอนมาแล้วนี่แบ่งกี่คนแล้วเหลือเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีในมาตรฐานที่มันอยู่ในสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพว่า คนจะเป็นนายหน้าเนี่ย โอเค มี skill เรื่องอะไรบ้าง ปักหมุดต้องปักเป็นไหม บางคนปักยังผิดที่เลยนะคะ พาเขาไปดูที่นี่อาจจะไปผิดที่ได้เนี่ย หลายคนยิ้มนะคะ อาจจะเคย มีใครเคยบ้างคะ ปักหมุดทั่วโลกเขายอมรับ เพราะว่าที่ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอ๋ก็ไป ประชุมนะคะที่แคนาดา แต่ว่าประชุมในภาพใหญ่ของการรับรองระบบงานโลก ก็มี ต่างชาตินะคะ ต่างประเทศมาประชุมกันประมาณสัก แปดสิบกว่าประเทศ คนหลายร้อยคนนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศ หนึ่งประเทศเราจะมีหนึ่งแค่หนึ่ง เอ บี คือ accredit ใหญ่ เรารับรอง รับรองให้ อย่างอุ้มก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีสมอที่เป็นพี่ใหญ่ของในแต่ละประเทศเนี่ยมารับรองในด้าน หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ ฉะนั้นเนี่ยใบ cer ของ Winner เนี่ย โดยผู้บริหารรุ่นใหม่แบบอุ้มเนี่ย เราสามารถเอา cer เนี่ยไปโชว์ต่างชาติได้ว่าเราได้รับการรับรอง โดยที่เขาอาจจะไม่ไม่ไม่ต้องการให้เราทดสอบอะไรเลยเพิ่มเติม เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าการยอมรับร่วมระหว่างประเทศ ประเทศนี้ยอมรับยอมรับ ยอมรับยอมรับอย่างไร แต่เขาต้องผ่านเกณฑ์ที่กำหนด การจะได้ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ หรือว่ามาตรฐานเรื่องการรับรองคนในเรื่องอสังหาเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แล้วรองเอ๋เนี่ยก็ยังเอา อบรม อบรมเสร็จมาสอบกับเขาเลยเนี่ยมันจะทำไม่ได้ เพราะเขาถูกระบบใหญ่ เรียกว่าภายใต้ ไอ เอ เอฟ International Accreditation Forum นี่คือ เป็นการรับรองระบบงานโลกนะคะ ใหญ่มาก ทับทั่วโลกเลย เขาจะไม่สามารถที่จะ train ด้วยอบรมด้วย คือเขา strict มากนะคะ ไม่งั้นถ้าเขาผิดเงื่อนไขเนี่ยเขาจะถูกพักใช้เพิกถอนเรื่องใบ cert ที่ได้รับการรับรอง ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามันก็จะมีแยกส่วนออกมาอย่างชัดเจนว่าต้องไม่มี conflict of interest นั่นก็คือเวลา cert ที่เราไปใช้ที่ไหนก็ตามจะได้มั่นใจค่ะว่า มันมีความโปร่งใสแล้วก็เชื่อถือได้ อันนี้เป็นหลักการที่สถาบันใช้เพื่อให้เกิดการยอมรับนะคะ คุณวุฒิวิชาชีพต้องเป็นดีกรีทางด้านอาชีพประโยคนี้ค่ะ จะดีมาก นั่นก็คือว่าเราอาจจะไม่ได้จบด้านด้านนี้โดยตรง บางคนอาจจะโชคดีหน่อยก็เรียนด้านนี้ ก็จะมีโอกาสที่จะต่อยอดได้ไวขึ้น ส่วนคนที่ไม่ได้มีดีกรีด้านของ เอ่อ ด้านของนายหน้า อย่างเช่นรองเอเนี่ย อยากจะเรียนรู้มากเนี่ย บอกเขาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำมาตรฐานว่าอยากเรียนรู้ แต่การเป็นนายหน้าไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ คุยกับทั้งนายกสมาคมนายหน้าหลายท่าน คุยกันมาตลอดแล้วก็อยากที่จะขายแล้วเอกก็ขายไม่ได้สักทีขนาดเป็นที่ของเพื่อนนะคะ control ได้ทุกอย่าง ปรากฏว่ามีที่ที่อมตะ เขาบอกขายตอนนั้นเนี่ยเขาขายเขาเขาประกาศขายผ่านเราเนี่ยแค่สิบกว่าล้านเอง หมายความว่าไง อุ๊ย สอบไม่ผ่านเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปสอบพร้อมเอ แต่มีคนบอกว่า เอ๊ะรองเอ๋เนี่ยมาบรรยายนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วบอกว่า เออเป็นคนที่ให้การให้คุณวุฒิ รับรองไปมอบประกาศทุกที่เนี่ย เอาอะไรมาบอกว่าตัวเองจะมอบประกาศได้ เอ่อเอ๋ก็สอบคุณวุฒินะคะ แต่ว่า คุณวุฒิด้านของจะมาจากคนที่เก่งที่สุด คร่ำหวอดที่สุดอย่างคุณแม่ อุ้มอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าพี่นัทเนี่ย คุณนัทนี่คืออยู่ในวงการนี้ ถ้าใครไม่รู้จักคุณนัทนี่ก็เฉยละนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นคนเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เอ๋ก็รู้จักแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบเหมือนเป็นครอบครัวนะคะ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอด ก็ดีใจที่วันนี้เขาทำไปไกลมากในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มาตรฐานที่เกิดขึ้นของสถาบันเราอะเรามีแปดระดับ แปดระดับนี่คือ ตั้งแต่ระดับหนึ่งนะคะ ระดับหนึ่งก็คือทักษะความรู้ทั่วหาเป็นไหม ปักหมุดเป็นไหม เดิมเนี่ยมันอยู่ในระดับหนึ่งระดับสอง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังปรับระดับให้มันสูงขึ้นโดยที่ต่ำสุดของเราจะอยู่ที่ระดับสี่นะคะ ระดับสี่ขึ้นไป แต่ว่าการปรับระดับเนี่ยยังไม่เรียบร้อย หลายคนที่ไปสอบวินเนอร์เนี่ย หรือว่าสอบในส่วนอื่นๆในของอสังหาเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับเดิมก็ระดับหนึ่งระดับสองนะคะแต่ว่าตอนนี้เราทำใหม่เนี่ยอาจจะประกาศใช้อีกทีก็สี่ ห้า หก นะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้อันนี้เป็นความเชื่อมโยงที่บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงจะเชื่อมกับภาคการศึกษานะคะ ที่เราเห็นนะคะคุณวุฒิการศึกษาแล้วก็มาตรฐานอาชีพอันกลางคือกรอบคุณวุฒิแห่งชาติเราจะเชื่อมเลยค่ะและตัวตัวกลางเนี่ยก็จะเชื่อมกับกรอบที่เรียกว่ากรอบอาเซียนอาเซียนทั้งหมดก็จะมีแปดระดับ ครั้งแรกในสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมีแค่เจ็ดนะคะ แล้วพอ มีการไปพูดคุยกับต่างประเทศแล้วก็กรอบอาเซียนเขามีกรอบทางการศึกษาเนี่ยอยู่ที่แปดระดับ เราก็พยายามเสียบแล้วก็ให้มันสอดรับกับกรอบอาเซียนด้วยนะคะเพราะในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการแบบมอบ เอ่อเวลามอบ cert ก็จะมีตราของอาเซียนด้วยนะคะที่เข้าไปอันนั้นเป็นกระบวนการที่น่าจะเห็นในปีสองปีข้างหน้านี้แน่นอนนะคะแต่ว่ามีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าสามารถทำได้ แล้วส่วน แต่ละระดับนะคะจะเห็นนะคะว่าถ้าระดับปริญญาเนี่ยถ้าปริญญาตรีเนี่ยก็เทียบได้ในระดับหก หมายความว่าถ้าเราสอบผ่าน ระดับสี่เนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับปวสใช่ไหมคะ สี่ห้าในปวสแล้วก็ปริญญาตรีก็เป็นระดับหกหมายความว่าศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยเราไม่ต้องไปเรียนในภาคการศึกษาแต่เราสามารถใช้ตัวเนี้ยเทียบ เทียบแล้วก็เกิดการยอมรับว่ามันคือคุณวุฒิหนึ่งทางอาชีพ เราพยายามที่จะผลักดันให้คนเนี่ยยอมรับเราก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าถ้าโลกในปัจจุบันเนี่ย เด็กๆเนี่ยจะเรียนน้อยลง คนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เรียนน้อยลงแล้วก็จะเรียนจากการเรียนรู้